สวัสดีครับ พงวินครับ เครื่องนวดนะครับ ตัวนี้ขนาด3ฟุตนะครับ ก็ เสร็จแล้วครับ ตัวนี้ลูกค้า เอาเป็นสีฟ้านะครับ แคสซีตัดสีส้มนะครับ ปกติแล้วจะเป็น สีส้มแคสซีตัดสีดำนะครับ ก็ หลายรูปแบบหลายความ ชอบนะครับ ตรงนี้ก็ต่อยอยเหมือนเดิมครับ ยอยปั่นนะครับโรตารี่เราเนี่ยครับ แล้วก็หัวลากก็จะเสียบเข้าตรงคานลากนะครับของรถไถนะครับ ตัวนี้ก็ได้ทุกรุ่นได้ทุกยี่ห้อแล้วครับ ก็ ประกอบเรียบร้อยนะครับทำสีเสร็จเรียบร้อยเดินระบบสายพงสายพานอะไรทำไมนะครับ ก็ เดี๋ยวเช็คให้ลูกค้าดูนะครับ เนี่ยครับเราพาดูภายในห้องนวดนะครับ เนี่ยครับ3 ฟุตครับ3 ฟุตเต็มนะครับ มันจะ90%นะครับ เห็นไหมครับ ก็ให้ลูกค้าดูถึงความ มั่นใจครับ ทุกอย่างในระบบประกอบใหม่เหล็กใหม่ทั้งหมดนะครับ รูปแบบก็จะเป็น วางเพลานะครับ วางเพลานี่จะเป็นดุมรถยนต์นะครับ ว่างเอาตามรูปแบบของตัวรถ มาตรฐานครับ เดี๋ยวให้ช่างเดินเครื่องนะครับ เดินเครื่องบอมเบาๆก่อนนะครับ ก็ ให้ดูถึงรูปแบบการทำงานนะครับ ระบบสายพงสายพานอะไรทำไมขึ้นเรียบร้อยครับ ยอยก็จะปั่นออกมาจากท้ายรถอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรอบปกติครับยังไม่ได้เร่งอะไรมากมายนะครับ ก็ให้ดูถึงรูปแบบการทำงานต่างๆทำงานได้ 100% นะครับ ส่วนท่อขึ้นท่ออะไรทำไมเราก็ นะครับข้างบนนี่จะเป็นโซ่นะครับหนึ่งคือให้ความคงทน นะครับ นี่จะเป็นที่ เข้าออกนะครับมีขาตั้งให้เรียบร้อยนะครับการ พวก ช่องพัดลมนะครับ ก็ ให้ดูถึง รูปแบบนะครับรอบๆตัวนะครับ นะครับให้ดูไกลๆนะครับ ดูถึงความเหมาะสมความสวยงามในการใช้งานจริงนะครับ เดี๋ยวช่างจะลองเร่งเครื่องนะครับ เร่งเครื่องแต่ทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ รอบ750ประมาณสัก 1,500 1,600 1,700แล้วแต่ครับแล้วแต่เราจะเร่งไม่เร่ง นะครับก็ ดูลมดูอะไรครับ นู่นแหละครับ ปลายต้นไม้ครับ อันนี้ก็อยู่ห่างจากต้นไม้นะเป็น10 เมตรด้วยกันนะครับเนี่ย นะครับ เสียงลมนี่มาหวานเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งมอบลูกค้าโอ้ เสียงลมนี่โฮเลยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องลมลมนี่แรงมาก นะครับพรุ่งนี้จะส่งลูกค้าที่อำเภอปากชมนะครับ จังหวัดเลยแล้วเนี่ยครับ ก็ยังไงก็ ลูกค้ารูปแบบก็แล้วแต่ชอบครับบางท่านชอบสี ส้มบางท่านชอบสีฟ้านะครับ บางท่านก็ชอบสีเขียว นะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวรถนะครับบางทีลูกค้าจะชอบเอาไปใส่ตัวรถรุ่นไหนนะครับ ก็ทำให้มันดูกลมกลืนให้มันดูสวยงามนะครับ ก็ให้ดูถึงรูปแบบจริง ๆ ครับจะทำงานจริงๆน้ำหนักโดยรวมนะครับ800กิโลนะครับ ลูกค้าจะหลายท่านถามว่า เอย มันมีเล็กกว่านี้ไหมมีอะไรกว่านี้ไหมจริง ๆ นี่เล็กสุดแล้วครับ ขนาดนี้เล็กสุดแล้วครับคำว่าเล็กสุดก็คือของที่ทำนะครับ ถ้าเล็กกว่านี้โอ้รถไถระดับนี้ รับแรงปะทะไม่ได้แล้วครับ แล้วมันต้องรับแรงปะทะได้จริง ๆ นะครับ ใช้งานได้จริง ๆ แล้วก็รูปแบบมันคือก็ของจริงนะครับ800กิโลเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเอาเศษเหล็กมาทำนะครับ ก็ทำความเข้าใจลูกค้านิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ นะครับให้ลูกค้าถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ถ้าปีนี้ยังไม่พร้อมปีหน้าก็ พร้อมติดต่อกันได้นะครับ ก็ ดูแลบำรุงรักษานะครับ ก็ประกอบให้ลูกค้าได้ตามรูปแบบต่างๆนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ รูปแบบตรงนี้คือรูปแบบขนาด3ฟุตจริงๆเนี่ยก็คือเฉพาะ พวงหวินทำเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเจ้าอื่นก็ไม่รู้นะครับว่าใครทำมั่งแต่สเปคที่มัน จบๆอย่างเงี้ยก็คือนะครับของพวงหวินนะครับ รุ่นนี้เป็นธนูทองครับสีฟ้าครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ